อ่ะแต่ละคนนะคะพอเราพลิกมาสวยแซ่บหล่อแซ่บแบบนี้แล้วนะคะ ชีวิตเปลี่ยนไปยังไงบ้าง
เรื่องงานก็ดีมาก
เออ เออ
ก็เล่นละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้เล่นละครแล้วก็ได้บทดีๆอะไรอย่างเงี้ยงานเยอะมาก
เออ
แบบอย่างปีเนี้ยอย่างเงี้ยก็มีโฆษณา คือได้ทำงานในแบบที่เราไม่คิดว่าคนอย่างเรา
เออ
จะได้ทำอะค่ะ
เออ
คือตอนเด็กๆ เวลาเรามองคนในวงการคนที่เป็นดาราอย่างพี่ชมอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าต้องสวยมากๆ
เออ เอ
ต้องเป็นคนที่แบบดูดีมากๆอะไม่ได้เหมือนอยู่เดียวโลกเดียวกับเราอะเวลาที่เรามองอะใช่เพราะว่าเราไม่คิดว่าเราจะเจอแบบดาราได้ง่าย
อ เออ
ๆเวลาที่อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยคิดว่าเป็นเรื่องไกลตัวมากแต่พอเราทำพออะไรอย่างเงี้ยแบบดูแลตัวเองชีวิตมันเปลี่ยนแล้วเราก็คือเราไม่ได้ถึงกับสวยขนาดนั้น
เออเออเออ อืมอืม อืมอืม
แต่เราก็ดูดีขึ้น
เออ เออ
ดูพิเศษขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยให้มันแบบดูมั่นใจขึ้น
เออ
แล้วก็ได้งานเข้ามานี่แหละ
มานิดนึงได้งานเข้ามาด้วยโง่เฮงด้วยคิดว่าเกี่ยวกับดวงเหมือนกันค่อนข้างเชื่อเรื่องพวกนี้
เออ เออเออ
คืออยู่วงการนี้คิดว่าต้องอาศัยโชคชะตาด้วยอ่ะนิดนึง
แต่ก็ขึ้นความสามารถเราด้วย
อ๋อขอบคุณ
อืม
จร
ค่ะนิดินึง
งเออ
จริงครับก็มั่นใจในตัวเองมากขึ้นนะครับ
อืม
แล้วก็เวลาที่เราสุขภาพดีอะไรดีอย่างเงี้ยครับบางทีเราก็จะมีงานที่มันหลากหลายมากๆขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้เขาเรียกอะไร
เออ
มีแฟนคลับหลากหลายกลุ่มมากขึ้น
เหรอเหรอเหรอ ยังไงจากเมื่อก่อนและเดี๋ยวนี้
ก็จากเมื่อก่อนก็เป็นแบบเด็กเกาหลีแบ๊วๆอะไรเงี้ยก็จะมี
เออ
น้องๆผู้หญิงเด็กๆอะไรเงี้ยเด็ก
แก๊งเด็กมัธยม
เออ
เด็กประถมมัธยมอะไรเงี้ยครับ
อะไรอย่างงี้
แย้หลังจากนั้นเราทำพริตตี้แล้วแย้ทำอะไรอีก
ค่ะ พอเป็นพริตตี้เสร็จปุ๊บนะแยก็ได้มาเล่นละครทางช่อง3นะ
เออ
โน
คะเรื่องสถานีบ้านชำ
อ๋อ
ใช่แยอาจจะมีชื่อเสียงในโลก
ไซเบอร์
ถูกต้อง
เออทำอะไรคุณทำอะไร
ในโลกสังคมออนไลน์ก็ทั้ง IG แฟนเพจหรือจะเป็น
เออ
Socialcam นะคะอาจจะมีคนตามเยอะกว่าคนธรรมดาทั่วไป
เออเป็น
อืม
ใช่
นางเป็นเน็ตไอดอล
เน็ตไอดอลค่ะแต่ว่าถ้าพูดไปบางทีแบบมันตลกอะบอกเฮ้ยฉันเป็นอะไรฉันเป็นเน็ตไอดอลอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้จะตอบยังไงดีอะค่ะ
เออ แต่ก็มีคนติดตามเขาเยอะ
ใช่ใช่
อ่ะแต่ละคนเคยไหมมีคนมาขอคำปรึกษาไหมโอ้ยเธอไปทำอะไรมาดูดีจังเลยอย่างนี้เดี๋ยวจะไปทำตามมั่งมีไหมอย่างเรา
มีเหมือนมีไอ้นี่เลยป้าย Made in Korea แปะอยู่ที่หน้าผาก
เหรอ
ใช่
ใครจะไปต้องมาหาเธอ
คือหนูแบบทุกคน
เธอต้องนั่งตรงตมนะ จะไปเกาหลีเหรอคะค่ะเดี๋ยวอธิบายค่ะ
คือแบบ อ้าวเข้ามาเดี๋ยวบอกเลยค่ะไหนอัน
ทีเดียวกันเลยนะคะ
ที่ไหนอะไร
นี้อัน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 นี้ไปเชิญเนี่ย
เออ เออ
คือคนมาถามเยอะมากค่ะแต่หนูก็แบบ
เออ
บอกได้เท่าที่รู้คือเราก็ไม่ได้มีความรู้ขนาดนั้น
เออเออ
เพราะว่าเรา
เออ
ครับ
ก็ทำมาแค่แบบ
แค่ในจมูก
แค่นี้อะไรอย่างเงี้ยก็อันไหนก็บอกได้ก็บอกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมเต็งหนึ่งมีคนมาไหมขอคำแนะนำไหม
อืม ก็มีนะครับอย่างเรื่องฟิตเนสอะไรเงี้ยทุกคนก็มา
อ่า
เหมือนมาคุยกันมาแชร์กันไอ้เรื่องแบบโภชนาการอะไรเงี้ยมันคือสังคมฟิตเนสหรือว่าสังคมที่เล่นกีฬาจริงๆเขาจะแบบแชร์กันในเรื่องแบบ
อ่า อ่า เนาะ
อืมอืม
สุขภาพอยู่แล้วอะไรเงี้ย
กินอะไรทำยังไงให้มันได้อย่างนี้
เออ
ครับผม
เออ
อาจจะไม่ได้ดีที่สุดแต่ว่าผมยังต้องไปขอคำปรึกษาจากคนอื่นๆอะไรเงี้ยเวลาที่เราได้อะไรมาใหม่ๆเราก็จะแบบเราไปบอกกับเพื่อนๆหรือแบบกับหลายๆคนที่เขาแบบ
อ่าอ่า อ่าอ่า
หลายๆคนที่พยายามจะลดน้ำหนักหรืออะไรอย่างเงี้ยครับแบบให้
อ่าอ่า
ค่ะ
กำลังใจเขาให้วิธีเขาไปอะไรเงี้ยครับผม
อืม
อืมอย่างแย้ล่ะเป็นไงคนน่าจะเข้ามาหาคุณเยอะมากอ่ะ
ค่ะ ก็เยอะเยอะอยู่แล้ว <laughs> เยอะอยู่แล้วนะคะแล้วก็
เอ อ
อืม
แย้จะเป็นคนชอบเขียนบล็อกเขียนอะไรพวกนี้ลงพันทิป
อืม
อืม
ลงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคนก็ไปหาข้อมูลในนั้นได้นะคะแต่ว่าปัจจุบันนี้ถ้าเกิดว่า
อ่าอ่า
walk in เข้ามา <laughs> walk in
เออเออ walk in
บอกอิน
เดินเข้ามาตัวต่อตัว
ใช่เดินเข้ามาตัวต่อตัวก็พยายามจะบอกเขาว่าถ้ามันดีอยู่แล้วก็บอกไม่ต้องทำหรอกแค่ขยันตื่นมาแต่งหน้าทำผมแต่งตัวให้ดีให้คิดว่าทุกวันของเราคือโอกาสเราอาจจะไปเจอเนื้อคู่เนื้องอกอะไรต่างๆก็ได้
เออ เออ เออ
อืม
ก็เลยอยากจะแนะนำว่าเราอ่ะเป็นผู้หญิงอ่ะต้องอย่าขี้เกียจที่จะสวย
เออ
ก็เลยอยากจะฝากสาวๆว่าจริงๆแล้วคนเราไม่ต้องสวยด้วยศัลยกรรมอย่างเดียว
เออ
มันมีทั้งการแต่งหน้าการทำผมแต่ง
เออ
อืมอืม
ตัวให้ดีทำบุคลิกให้สวยงาม
เออ
เออ
แล้วก็มีเสน่ห์อื่นๆในตัวดึงออกมาให้ได้
อืม
เอ
เอ
ค่ะ
อ
ใช
อ่
มีการรวมแก๊งกันเหรอ
รวมรวมแก๊งกันคืออะไร
คืออะไร
เต็งหนึ่ง
นี่
อ๋อ
อะเต็งหนึ่ง
นี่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 เต็งหนึ่งรวม
ผม
รวมแก๊งอะไร
แก๊ง
ก็เป็นจากฟิตเนสนะครับผมต้องบอกว่าผมเล่น
อ่า
ฟิตเนสที่แกรมมี่นะครับเป็น
เนาะ
GMM ฟิตเนสนะครับ
อืมอืมอืม
คุณมีการรวมแก๊งกันทำอะไรกับนักร้องแกรมมี่อ่ะ
ก็ส่วนก็คุยกันว่าอยากทำกิจกรรมที่แบบว่าเป็นเพื่อสุขภาพจริงๆอะไรเงี้ยครับ
เออเออเออ
ก็เลยรวมกลุ่มกันไปซ้อมวิ่งก่อนครับไปซ้อมวิ่งมาราธอนกันครับ
อ๋อเหรอ
เหรอ
ไปวิ่งที่สวนลุมกันทุกเช้าอะครับ
อืม
ใครบ้างเนี่ยมีใครบ้างเปิดเผยได้ไหม
ถ้าหลักๆแบบ บอกว่าคนที่แบบเป็นตัวตั้งตัวจริงจริงๆอะคือพี่ตูนบอดี้สแลมครับ
อ่า อ๋อเหรอ
อืม
กับพี่นาวินต้าครับผม
เออเออเพราะตูนก็
อ๋อ
ไปวิ่งมาราธอน
วิ่งจนตอนนี้มีโฆษณามีอะไรแบบที่แบบเป็น
เออ
เออเออใช่ใช่
การวิ่งจริงจังอะไรเงี้ยครับ
เออเออ
มีชื่อแก๊งไหม
มีชื่อแก๊งครับมีแก๊งชื่อแก๊งเต่าน้อยครับผม
โธ่เอ็นดู
ทำไม
ค่อยๆ
ทำไม
คุณวิ่ง
ไปเห
อ่ะ
ช้าเหรอ
รอ
ไม่
ทำไมอ่ะ
ค่อยๆไป
คือเราอะตอนแรกเราคิดชื่อกันแบบว่าโอ้โหแบบ Step Up โอ้โหยิ่งใหญ่มาก
เออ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 
แต่ว่าในแรกๆนะครับแก๊งเราไม่เคยมีใครชนะเลยอะ
โถก็ค่อยๆสิ
วิ่งกันแบบ
อ๋อไม่เคยเวลาไปแข่งอะไรก็ไม่เคยเข้าเส้นชัย
เอา ไปเลยไปเลย
อืมอืม
ก่อน
ไม่เคยชนะใครเลยแล้วก็เวลาไปวิ่งเนี่ยทุกคนก็แบบอุ้ยศิลปินศิลปินหยุดถ่ายรูป
อืม
อ๋อ
อืม
อยู่อย่างเงี้ย
อืม
อ๋อ
ช้ากันมากคือแบบเราไม่ได้มีเวลาซ้อมเหมือนนักกีฬาจริงๆ
เออเออ ก็เลยเป็นเต่า
อ่า
ทุก
น้อย
เข้าใจ
วันอะไรเงี้ยครับผม
อ๋อ
เออ
จนตอนนี้ก็แบบว่า วิ่งเรื่อยๆซ้อมกันเรื่อยๆจนตอนนี้ทุกวันนี้โหเริ่มมีถ้วยรางวัลเริ่มมีอะไรตลอดครับครับผมใช่ครับ
อ๋อเหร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 อเออแต่ได้ข่าวว่ามีครั้งแรกที่คุณวิ่งเนี่ยหักโหมมาก
ครับ
วิ่งกันจนเข้าโรงพยาบาลไปเลย
ใช่
ยังไงคะเส้นชัยอยู่หน้าโรงพยาบาลเหรอคะ
ไม่
เข้าไปอย่างนั้น
ไม่คือ รายการแรกของผมเนี่ยคือมันเป็นรายการประจำปีของกรุงเทพอะครับกรุงเทพมาราธอนครับ
เออ กรุงเทพมาราธอนอ๋อ
วิ่งไป 21กิโลครับ
โอ้โห
21กิโลนี่
อันนี้ก็คือ
เยอะมากนะ
ประมาณ
วิ่งฮาฟมาราธอนไป21กิโลแล้วไงต่อ
ครับผม 21 21กว่าๆเกือบ22ครับ
อ่า
แล้วก็คือเป็นคนที่พี่ที่เขาชวนกันเนี่ยก็เออไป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 วิ่งกันเอาเสื้อให้อะไรให้นะครับแล้วก็ไปวิ่ง
อืม
ไม่เคยซ้อมเลยครับ
น่ะ
อืม
แล้วก็คือไม่ได้ warm เลยเพราะว่าตื่นก็จะสายแล้วอะไรเงี้ย
ไปถึงใส่เสื้อได้
กินก็ไม่กินอะไรเงี้ยใส่เสื้อปุ๊บวิ่ง
เออ
วิ่งเลยโอ้โห
เลย เพราะคิดว่าตัวเองแบบคงไหวแหละเพราะว่าเราเล่น
คิดว่าฟิต
เออ
ฟิตเนสมานานอะไรเงี้ย
ใช่คนละเรื่องอ่ะคนละเรื่องอ่ะ
โหมาราธอนนี่ต้องซ้อมนะ
มัน
อืม
แล้วไง
เดี้ยงไปแบบ
เกิดอะไรขึ้น
ปวดเลยหมดเลยใช่ไหม
แต่ว่า ปวดหมดเลยครับกิโลแรกอะวิ่งนำทุกคนมากแต่ว่าเราก็หยุดแค่ตรงนั้นนะครับ
กล้ามเนื้อ เออ
อีก 20 กิโลก็เดินเอาเลย
โถ
เออ
แล้วก็
แล้วไง
เขาเข้าเส้นชัยปุ๊บคือก็แบบเขาจะมีถ่ายรูปกันเข้าเส้นชัยผมเป็นคนที่เข้าเส้นชัยแล้วหล่อมากนะครับ
นี่ไง ถึงเข้าช้า
หน้าหล่อมาก
ถึงเข้าช้าแต่ถ้าได้
ถ้าได้ครับคิดอย่างเดียวเลยตอนเข้าเส้นชัย
อืม
เรามีรูปลงอินสตาแกรมแล้วเว้ย
ดึง step ดึง step ค่อยๆก้าว
ค่อยๆค่อยๆแล้วพอเข้าเสร็จปุ๊บโอ้ยพี่มานวดผมหน่อยผมไม่ไหว
แล้ว ดูมุมหน้า ตะคริวเลย
แต่คิวเพราะว่าไอ รายการแรกที่วิ่ง 21 โลเนี่ยคือเข้าโรงพยาบาล ไปเพราะว่ากล้ามเนื้อมันอักเสบหมดทั้งขาเลยครับ
กล้ามเนื้อมันอักเสบสิใช่สิแน่นอน
มันไม่ได้ warm อ่ะ
เออไม่มันไม่
มันไม่ได้วอร์มครับ
เข้าไปกี่วัน
เคยมันไม่เคยไม่เคย3
3
วัน
เข้าโรงพยาบาลไป 3 วัน
ไป 3 วัน
เดินไม่ได้เลยสิ
กล้ามเนื้อ
ไม่ได้เลย
ล้าวไป
อักเสบ
ครับต้องนั่งวีลแชร์เลยอ่ะ
หมดเลยใช่ ใช่ ไม่ได้นะ
เราแบบทรมาน
นี่อ่ะ
อันตรายมาก
มากคือเราแบบเดินไม่ได้จริงๆอ่ะพี่เดินไม่ได้เลยเพราะมันเจ็บไปหมดแล้วมันก็แบบอักเสบไปทั้งขาเลยอะ
เออ อื ม
นี่นะอุทาหรณ์นะต้องซ้อมนะต้องวอร์มด้วย
เนี่ยใช่จริงๆหน้าตีมันต้องซ้อมต่างกัน
แต่นางก็ไม่เข็ดนะนางนั่งวีลแชร์3 วันแต่ก็กลับไปวิ่งอีก
วิ่งอีกครับวิ่งเรื่อยๆครับคราวนี้จนทุกวันนี้ชัดเจนกับตัวเองแล้วว่าเราจะต้องวิ่งมาราธอน ไปตลอดเรื่อยๆแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่ามีความ
ดีจังเลยอ่ะ
อืม
สุขมากอะไรเงี้ยครับผม
เออเข้าใจ
ดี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 
ครับผม
คุณได้รางวัลมาเริ่มได้รางวัลเต่าน้อยเริ่มมีรางวัลแล้วใช่ไหม
จริงๆตอนนั้นมีรางวัลแต่ว่าผมไม่ได้ตัวผมเองอ่ะยังไม่ได้ถ้วยรางวัลที่1ที่2อะไรเงี้ยครับแต่ว่า
แต่ว่ามีเริ่มมีละ
อืม
เริ่มมีแล้วครับผม
ไหนดูรางวัลของเต็งหนึ่งหน่อยค่ะเชิญค่ะ
โอ้โหยิ่งใหญ่
มีเหรียญ
เอาไม่น้อยนะ
เฮ้ยนี่ก็วิ่งดะเหมือนวิ่งไปทั่วเหมือนกันนะเนี่ย
อันไหนบ้างอันไหนที่แบบภาคภูมิใจภูมิใจเลย นี่เยอะนะ
เยอะเยอะ
ครับผมอันนี้เหรียญแรกที่เข้าโรงพยาบาลครับผม
อะไรอ่ะ โอ้โทโจ โน
เหรียญแรกครับผมฮาล์ฟ
โอ้ย
อืม
มาราธอน
นี่ทำไปถึงนี่เลยดิไตรกีฬา
สามอย่าง
พี่นาวินต้าไปแล้วครับไปแล้วพี่ต้าเขาจริงจังมากเลย
อ๋อพี่นาวินต้าไป
ฟิตนะ
อืมอืม
เวลาเขาทำอะไรเงี้ย
ด็อกเตอร์เขาจริงจังเนอะ
อืมอืม นี่
ครับ
ทำอะไร
เขาจริงจัง
ไปนี้สิวิ่งขึ้นตึกอ่ะ
มีรายบางรายการเขามีแบบวิ่งขึ้นตึก
ใช่แนว
ตึก
เออ
ตั้ง
ใบหยกตึกอะไรเงี้ยครับ
นะเออ
อืม
นี่ก็เป็นความอดทนมีวินัยและความพยายามซึ่งเป็นสิ่งที่น่านับถือมากขอให้วิ่งต่อไปนะคะ
ครับ ครับผม
อืม
อ่ะสุดท้ายท้ายสุดนี้อยากให้ทั้ง3คนได้ฝากผลงานกันกุ๊บกิ๊บ
ค่ะก็หลังจากที่จบทองเนื้อเก้าไปนะคะเดี๋ยวจะมีเวียงร้อยดาวนะคะกำลังจะ
อืม
on air เร็วๆนี้นะคะแล้วก็มีเสน่หาสัญญาแค้นของโพลิพัทนะคะมีคีบนี้หัวใจมีเธอ
ค่ะ
โอ
แล้วก็มี
้
ไม่เยอะอะ
นี่ไง
<laughs> ไม่เยอะ
ยังไม่หมด
แล้วก็มี เรื่อง ลูกสาวพ่อมดอีกเรื่องหนึ่ง
เออทำจมูกนี่มันดีจริงๆนะ
เออ เนาะเต็งหนึ่งนะคะ
ครับผมตอนนี้ก็มีละครเรื่องเพลิงฉิมพลีนะครับกำลังจะ
อืม
on กำลังจะเริ่มถ่ายทำกันนะครับ
อ่าโอเค
แล้วก็เร็วๆนี้ก็คงจะเริ่มทำเพลงครับผมเดี๋ยวคงได้
ครับผม
อ๋อเหรอ
ฟังกันนะครับ
เพลงใหม่นะ
ใช่ครับ
เย้
ของแย้ก็มีละครนะคะก็เป็นละครชุดลูกไม้ของพ่อช่อง
นี่
อ่
3
อ๋อ
า
นะคะเป็นเรื่องที่เล่นกับน้องเต้ยจรินพรแล้วก็
ฮะ
อ่า
ก๊อฟพิชยาแล้วก็อยากจะให้ติดตามพวก
เยอะนะ
โซเชียลมีเดียของแย้
อ่า
ค่ะ
กดไลค์ย้อนหลังด้วย
นี่ไง
วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากเลยค่ะที่มาร่วมแซ่บกับเราค่ะ
ขอบคุณค่ะทั้งสามคนขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณเสื้อผ้าค่ะ Versus ค่ะเครื่องประดับประวิทย์เทวันดาราแกลเลอรี่และร้านจีค่ะ
คืนนี้พวกเราต้องลาไปก่อนนะคะพบกับเราสามแซ่บนะในคืนวันพุธหน้าค่ะวันนี้
ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
ราตรี
โพลิพัทจัดให้